โปรแกรมเสียบเด้อ หมอนัดไปอย่างน้อยๆ 560น้ำตาล
6ต้น โอ้ครับผมพอกับลูกเฮ็ดหยังกันเนาะ โอ้ไถหน้าแล้วตัวนี้ โอ้มีกล้วยแล้วครับผมกล้วยส้มครับ ปลูกกล้วยส้มอีก โอ้
ข้างใน
สิได้รีสอร์ทแล้วก็ครับนั่นนะ ปาดโธ่ บ่ไหวเขียวหมากเนาะไม่พะยอมไหม โอ้ไหวเขียวหมากนะต้นหนึ่ง
10 ปีเลยละ
ปาดโธ่บ่าวหยองคือไอ Office กลางนาตัวนี้
ออฟฟิศ
ไอ้โธ่หายมาใน Office ตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ปะโธ่โธ่โธ่ นี่ครับผม Office กลางนา เดี๋ยวรับไงเลยตัวคนมาแล้วนะ
ครับยังบ่หมด เหลือหลาย
แข้งไปดิแข้งยำไหนเนาะ เขา หุงแช่กับว่าหุงเละ มันยำใหม่ทั้งทอนยังพากันแหมใหม่โอ้ แปดปูดได้เลยตัวนี้ เห็นไหมข้างล่างไหมเฮ็ดเก้าอี้ได้เลยตัวนี้
นี่แหล้วมาตรฐาน
เฮ็ดโตครับผม ยอดแห้ง เออ คนผู้เดียวจนเกือบแล้วเลยตัวนี้
<laughs>
ฮะบ่าวยองคนผู้เดียวเก็บแล้วเลยตัวนี้ <laughs> พูดได้ครับ ไถหน้ามาแล้วตัวนี้
ใช้มันครับ แรง คูตา551
โอ้ ดีแล้วครับผม ไอ้พยังเยิ่มเราเป็นสร้างครับผม บ่าวยองนี่มีพอเป็นสร้างครับ
นี่ก็สร้างกัน
สร้างยัง
สร้างหัวมัน
สร้างลือบ่
สร้างหัวมัน
<laughs> โอ้แต่ผมนั่งเล่นแล้วครับผม
โอ้มันพอดีเลย
เอาใหม่มา
ปูไหน
ปูตังเลย
พอป่ะ วางไหน วางใหม่ วางใหม่ก่อนเฮ็ดให้มันแห้งกันค่อยเฮ็ด
ให้ปลูกยังไงเนี่ยปลูกกล้วยส้มต้นกล้วยส้มซ้ำนะ
ยัง
กล้วยส้ม
คนลงคนละเนาะปวดยามนี่มัน
กล้วย กล้วยส้มมาปลูกยังกล้วยส้มมัน เห็นสองต้นอยู่กูรู้
ผสมพันธุ์กัน
นี่แหละครับผมกระท่อมน้อยปลายหน้าครับ กลางสวน Office
ออฟฟิศกลางหน้า เดี๋ยวเราชมต้นเป็นเสาเองมื้อนี้แหละสิไปเอาเสา สิพาไปเอาเสาเด้อ
พาไปเอาเสา
ครับผม
ไปสั่งกันเล่นมา
สั่งเลยครับ
มาฐานก่อน
บ้านมันเด้งเลย
มันเบ่งก็สั่งเข้ามาเลยให้มันสู้กันนั่นนี่เงื่อม
มันเด้งแล้ว ลุกแล้วครับ
ลุกแล้ว มันหวานบ่ม่วงพันนี่
หวานหวานลองชิมเมื่อวานชิมมันเสียอยู่
ให้มีเท่า
เอาพอนี่ มีด เพื่อบอกม่วงมันมาจะใช้
ไห
มาตนา
มันหล่นเนาะหันนี่
อยู่ไส
นี่ตัวนี้หน้าบักข้าม
เอาอยู่นี้บุ้งเงี้ย
บักม่วงเงามาแต่หน้าสังข้าม
อยู่หน้ามันออกนะ
หน้าสังข้าม
ว่าแต่เอามาตนามันออก
บักม่วงสุกนี่มันหล่นลงหันนี่
บ่
นี่เอาลุงเยี่ยม
ทุกไปเถอะ
นี่
นั่นละ โอ้มองไง
เอาบ่กินดอกม่วงสุกกัน
มองไง
นี่เด้มันหล่นแซวเลยครับพี่น้อง
มันกลายพันธุ์แล้วตะกี้อู้ตัวนี้แหละใหญ่สุด
ไอ้ซ้ำทบ
กกแรกกกแรก
ไอ้ซ้ำทบเข้ามันสูงเลย
คู่มือมันกลายพันธุ์ล่ะเหลือน้อย หน่วยใหญ่มันก็มี แต่ว่าหน่วยมันนี่สมแห้ง
แดดมันร้อน
ผู้ใดอยากกินสมๆนี่ ต้นนี้บ่ผิดหวังเลย
ไปใส่คนใหม่นะ คนใหม่มาเฮ็ดไอ้ Office ครับผม อู้ใหม่เลยอยู่ต้นข้างหน้าครับ พี่น้องทักทายกันนะครับบ่าวน้องวัชรกรสายจิตครับผมพี่น้องคนใหม่มาเฮ็ด Office บ่าวหยองครับผมซอยบ่าวหยองครับ แต่น้อยก็สิไปสร้างเสากันแล้วครับพี่น้อง มันจะได้ Office ในที่ทำงานของเพิ่นครับผม โอ้ไม้พะยอมครับผมเฮ็ดค้อนนี่คักเลย
ปีกไม้เนี่ย เฮ็ดได้หมด
เฮ็ดอันนี้เลยวะ
ครับผม
โอ้ปีกใหม่ยังงามเลย
เปลือกมันก็กินได้อยู่เนี่ย กินเปลือกไม้ได้นะครับ
กินเลื่อนบ่
ยำได้
เกี่ยวหมาก
ครับผม ขี้เลื่อยนี่ก็มีประโยชน์ครับ
เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดปวก
เฮ็ดครับ
เฮ็ดขอน
เพาะเห็ด นี่ครับ
พอเฮ็ดขอนเอาบ่หยองเนาะ
ผมเอาไปอัด แล้วก็เฮ็ด
ฝืนเอาไปทิ่มไว้ข้างใต้ห่มม่วง
ก็ต้องบอกยัดไว้ก่อน ตอนนี้ก็คนใหม่ไปก่อน
เออ
<laughs> เฮ็ดยังบ่ได้ นี่ครับ เฮ็ดรีสอร์ทโอ้บ่แม่น ออฟฟิศทงหน้าครับ
อันนี้เฮ็ดหยังวะนี่
ตัวนี้เป็นไม้ไอ้
สุดยอดบ่
สญอแม่น สญอ
เอาเดี๋ยวขึ้นดิ มาตรฐานดีครับบ่าวหยองเนี่ย
ออกแบบโดยพ่อเยิน
ออกแบบด้วยเลยปะ
โดยเลย เป็นอย่างเลย
เฮ็ดปวกนี่คักเลย
ดี ดีนะสีเลื่อยก่อนมันจะเป็นก้น มันจะพูดอะไร ไอ้ส่วนมากเขาเลื่อยใหม่ขย้อมนี้ มันเป็นก้นข้างกลางไหม ไม่ค่อยใหม่แล้ว แต่ต้นนี้เลื่อยครับ
ไปหาเลื่อยไม้ตาดไว้เฮือนแล้ว
ตาไม่ค่อยเป็นหรอกมันเป็นสมัยขย้อม
หาเลื่อยเฮ็ดออฟฟิศ
มันเป็นก้น อ๋อ
อีกจักหลังหนึ่งก็ได้
มันจะหลังนึงเนาะ
นี่นะ
ไม้สดๆสิบิดเบี้ยวเนี่ยจังมันละ ไม้สด บ่พอก็เลยอีก
เหลืออีกเลย
เฮ้ย พออยู่ เอาเห็ดบ่ใหญ่
โอ้ ได้หลายเติบแล้วไม่
เห็ดบ่ใหญ่เห็ดใหญ่หลาย
นอนหน้าทุกมือเลยติเนาะ
อะไรครับ
นอนอยู่ สวนทุกมือเลยติเนาะ
ครับผมแม่
ครับพี่น้องนี่จะได้บนอยู่บนเสาแล้วครับนี่
มองอยู่มองเศร้าครับผม
ข้างๆนี่ก็ป้าไว้บ่ยองครับนี่
ครับผมสิโลแล้วละ หลายปีแล้ว8 ปีแล้ว
เราเป็นสวนเกษตรป่ะ
โลเฮ็ดน้ำอื่นได้ไหม
ปลูกทุเรียนครับท่าน ไปเลยไปเลย โอ้ เห็นหลังบอกไงครับ บ้านน้อยอยู่แค่พอตัวครับผมสวนเกษตรวันนี้เฮ็ดเป็นสวนเกษตรเมื่อนะครับผมนี่ บ่อหยองแต่คนละ10 ไร่ครับ หน้ามีอยู่30ประมาณ30 ไร่หรือมั้ง เอาแบ่งพี่น้องกัน ลูก3 คนคนละ10 ไร่ครับ ขึ้นไปเชิงคู่ซ้าคู่ยังผลปลาไหวพูนครับผม ไหนบ่เนาะเห็นไหนบ่เนาะ โอ้แรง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 
โอ้
ไฮไลเด้ง
เห็นว่าน่ะขยายยัง
โอ้นั่นบ่
มาหน่อยๆนึงน่ะ
ขยายเร็วเนาะ ขี้เคี้ยวกันครับผม
เดี๋ยวทางจังหวัดจะมาเบิ่งอยู่
ทางจังหวัดสมาบังอยู่แม่นบ่
ครับผม
จังหวัดไหน
จังหวัดสุรินทร์วะ
นึกว่าแต่สิมาไอ้78 จังหวัดเลย
จัวเลย ไปมาที่หามจัวเด้อ
รักดีนะหามจั่วรักชั่วหามเสา
หามเสาไปมาจัวเสา
โอ้ยรักชั่วหามเสาผมบ่เชื่อหรอกครับพี่น้อง เห็นทุ่งเฮ็ดเฮียนก็มีแต่หามเสากันล่ะ
จัว
แม่นบ่
หามจัวเลย
ถ้าบ่ได้เสานี่สิได้เฮียนบ่แม่นบ่
หามทั้งสอง
หามทั้งหมด
ครับผมทั้งจัวทั้งเสาล่ะ
เอาลงก่อนเด้อว่าหยังฮ้อน
แห้งแห้งตัดฮ้อนละ ต่อต้าเลยคุณ
ควายไม่หน่อยไปตรงไหนล่ะ
มีกล้วยปูอยู่นะ
มือเสาควายผูมัน นั่งอยู่นี่
บ่อ๋อ
ต้องใช้ควายตะเตะวะ
ได้พันแล้วตัวท่าน
ใช้ควายตะเตะ
กล้วยปู
ไปนะเขา
กล้วยปูหายากเลยเหมือน
บ่มากเลย
เนี่ยวะ
หาเลี้ยงกล้วยปูไอ้ ผสมเทียม เออ บ่หยองขยันขันแข็งครับ
มีห้ามจัวให้วะ
ไปบ่มากเลย แต่เบิ่งมือแรงสิมาบ่
อันใดครับ
ไม้ต้นเดียวนี่
เขาลามอยู่ห้องนอนทาง
ยกกระท่อมไหนครับผมไม่ให้เบิ่งแบบกระท่อมครับผม เอานี่ลงเสร็จแล้วไปสั่งเสาปูนเลยบ่นี่
ครับ เดี๋ยวพาไปหามเสาอันนี้หามจัวไปก่อน
ให้เขาหามมันบ่
เห็นนะ
ให้เขาหามมันบ่
นาที
โอ้ เสาหนาพูดกลับไปหมดเลย นี่เสาหมดแล้วนี่นาทีนาหา นี่นาหา
นะฮะ
นาหาครบต้นบ่
นะฮะ
เออสั่งเสา บ่
เดี๋ยวแต่ทุนมาสินะ
อ๋อมาทานท่านสั่งเสาปูนเรียบร้อยแล้วครับ เขาสิไปส่งกันเนาะเบาหยอง
ครับผมเรามา
ไปส่งครับผมเสาปูน
ส่งข้างหน้าเลย
ตรงหน้าไปสั่งกับเขาวกัน Office กลางนาสิเกิดขึ้นแล้วครับของเบาหยอง โอ้รถอ้อยครับรถอ้อย นี่ไก่ย่างเบาหยอง
ส้มตำนะมั้ง
ได้เลย
ไก่ย่างส้มตำ ตอนนี้ผม เอาไก่กำลังย่าง
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ พอดีแล้วถาส้มตำซุปพอดี
ส้มตำซุป
โอ้ยไก่ย่างซุป
เอาส้มตำตำ
ส้มตำปลาร้าครับผมโอ้มาหยองนี่ปลาแดก
จ้า
ปลาแดกบ่
บอ
เอาเผ็ดบ่
ปลาแดกพี
เอาพอดี เอาเผ็ดจักหน่อยก็ได้
สั่งส้มตำไปกินที่ทุ่งนาครับ ไก่ย่างมาทันแล้วบ่าวหยอง
อย่ามาทันกำลัง
ขายดีขายดีโอ้ส้มตำครับผม
85
ปลาแดกบอง
ថាមានងាយអូននិយាយជាងได้แต่
เดี๋ยวเอิญลูกค้าให้เด้อ
จ้า เรียบรำดงเต
ไปกินอยู่ทงพี่น้อง กินข้าวอยู่ทงเฮา เบิ่งก่อนสุกบ่ ยัง
ตูดมันน่ะ ตูดมันไม้หนึ่ง
เหลือตูนหนึ่งไม้
เออ จบเลยจบ
ย่างอีกด้น
ยัง ไป
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันหลัง
ฝาห้องแล้ว ถ้ากระเมน
ตัวกี่ขนาด
โอ้ปักหลักแล้วครับมืออื่นมือดีว่าซั่นพอยังเยิ่มว่า
มาตรฐาน
มันสุกมืออื่น ตั้งหลักเลยนะ
โมหิงมันละ
มายกซอยกันเด้อพี่น้อง ใหม่ก็มีแล้วนั่น
สอย
สิได้บน
จัวจัว
สิได้บนนอนแล้ว นอนเมืองสะ
มาปรึกษา เดี๋ยวในน้ำก็มี
ครับเดี๋ยวมืออื่นรอติดตาม ตอนต่อไปครับ
ครับผม
มาทานเอาไว้อย่างเนาะ
มาตรฐาน
มีติสร้างนี่ โอ้เราสิกลับบ้านไปเตรียมของแล้วครับมืออื่นวันดีครับ
กลับบ้านแล้วพ่อ
เราไป สิไปบอกไอ้ทีมงานไหวแล้ววะ จักสองคนแล้ววะ ยกกระท่อมให้เบาหยองครับ
เดี๋ยวขาเลย
ไม่เพียบ
โอ้โหแมน
โอ้ ไปคนงานใหม่ป่ะ เดาเกมพิษครับ โอ้รถมาแล้วเบาหยอง พูดน่ะกำลังสิลงทางมานั่น
โอ้ยรถคันท้อขี่หมด
นี่ดิ
ทางคือเป็นไงนี่สีดีเลย
รถมาส่งเสาแท้เลยนะ
โอ้ยนั่งใครนั่งใคร
รถมาส่งเสาอ่ะ
ไป
พูดมังท่อ เอาลงมังทอนี่เด้อ กำลังเลี้ยวลง
ทางมา ตกใจอีกแล้วเห็นทาง แม่นบ่
บ่ต้องแก้ดอกมัน
พี่ทำไมทางใหญ่จังเลย
มาได้ดอก หกล้อหกล้อคนดินดอก
600ท้อขี่หมด
แม่นซ้ำหกล้อคนดิน
ตัวหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ให้เขาถอยเขาเลย ลงมังท่อนะ โอ้มาแล้วครับผม บ่าวหยอง นู่เสาหกต้น โครงการครับผม ยกบ้านครับผมพี่น้อง ยก Office
กินเหล้า
ไปจับอีจ้องเนาะ
โอ้ไล่แดง
ชบ
ขึ้นเร็วครับ
เดี๋ยวจับแต่เชื่อตรงตู้จำจับ
จับเชื่อจับอันนี้ดู
เชื่อ
มีมันก็จับอัน
เดี๋ยวยกหาบุคคล เออ
นั่นนี่ไปถึงพุ่นแล้วเนาะ ถึงทางหมดไปเนี่ย
ชัว
ไปปะอ้อย
เออแม่นแล้ว
มาปะอ้อย
เอาจ่อเท่า เตี้ยจ่อ เตี้ยยังละ โอ้เชื่อตัวฟัง
โอ้ บ่าวหยองเพิ่นสิแบบเสียงครับผมพี่น้องกขคงงงปตทเฟซบ่าวหยองครับ ไอเดียบ้านสุดหรู นี่เลยครับที่สั่งเสามาครับ เสาหกต้นโอ้ โอ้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 มีห้องนอนนำ มาทานครับผมพี่น้องมาหอดบ้านครับผม นี่ครับผมมีอู่นอนพร้อม แบบบ้านสวยๆสมพ่อดอกเขา มือสั่งไปลงเห็ดเลยครับผม